ที่สุดแห่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสาม รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย เพื่อช่วยยกระดับวงการธุรกิจและสุขภาพความงามของไทยไปสู่ระดับโลก และเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ Live Plus แบรนด์คุณภาพการันตีรางวัลชั้นนำระดับประเทศที่คุณพลอย ตรีจุธาสวงท่าไม้ผู้บริหารแบรนด์ Livplus คว้ารางวัล The Masterpiece Business of Supplement จากผลิตภัณฑ์ Livplus ดึงธรรมชาติสู่ตัวช่วยฟื้นฟูตับมีสารสกัดสำคัญถึง สิบสอง ชนิด การันตีคุณภาพด้วยรางวัลในครั้งนี้เลยล่ะค่ะ
ค่ะ ชื่อตรีจุฑาสงท่าไม้นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Livplus นะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดูแลตับและระบบทางเดินอาหารค่ะ ต้องบอกว่าดีใจและเป็นเกียรติมากค่ะสำหรับรางวัลที่ได้ก็ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับลูกค้าของเราด้วยนะคะ ที่ให้การตอบรับแล้วก็ดูแลเอ่อเขาเรียกว่าเชื่อมั่นในแบรนด์ของ Livplus มายาวนานกว่า หก ปีนะคะ Livplus คือผลิต Livplus เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฉพาะทางสำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารและตับค่ะ ซึ่งตอนนี้เราดูแลลูกค้ามาได้กว่า หก ปีแล้วก็ลูกค้าที่ให้การตอบรับกับทางแบรนด์ Livplus เนี่ยก็กว่าแสนรายเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นในเรื่องของตับและระบบทางเดินอาหารค่ะ จริงๆในบริษัท Livplus เองมีผลิตภัณฑ์ในเครือหลายตัวค่ะ แต่ว่าตัวหลักที่ที่ทางลูกค้าให้การตอบรับและให้ผลดีมากที่สุดนะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Livplus อาหารเสริมดูแลในเรื่องของตับและระบบทางเดินอาหารค่ะ คือเดิมทีต้องบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเรามาจากออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะและณปัจจุบันเนี่ยค่ะเราขยายไปในทิศทางของออฟไลน์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายยานะคะ ตามช่องทางร้านสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็ ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆก็เริ่มมีแล้วนะคะ ส่วนในถัดไปนะคะตอนนี้เรากำลังมองหาในเรื่องของการขยายตลาดที่เข้าสู่อาเซียนแล้วก็ประเทศจีนนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังหา partner อยู่ค่ะก็ช่องทางหลักจะมีอยู่ สองถึงสาม ช่องทางด้วยกันนะคะ อันดับแรกจะเป็นเบอร์มือถือเนาะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ สอง สี่ หก สี่ นะคะ แล้วก็ช่องทาง Facebook นะคะ จะเป็น Facebook Fanpage นะคะ Livplus Thailand ส่วน ไลน์ นะคะ ไลน์ Official จะเป็น ไลน์ at Livplus Thailand ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสุขภาพตับนะคะ ในช่วงพักหลังมาเนี้ยต้องบอกว่าคนอายุน้อยๆเนี่ยเริ่มเป็นกันมากขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยรู้ตัวไม่ค่อยได้ใส่ใจ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเจ็บป่วยแล้วไปทันทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้หันมาดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพตับและระบบทางเดินอาหาร เพราะว่าเมื่อถ้าเกิดมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วค่ะ ระบบมันรวนร่างกายอวัยวะอื่นๆมันมีผลสัมพันธ์กันทำให้หยุดทำงานด้วย แล้วก็ต้องบอกว่ามะเร็งตับณปัจจุบันคือเป็นโรคมะเร็งอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะคะ ละเลยไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ